สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Money Hero ค่ะ เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะคะ และนี่ก็คือรายการเช็คหุ้นนะคะ อาจารย์พืชสอนมานะคะ <laughs> รายการนี้นะเนิร์ดจะนำหุ้นที่หลุดแนวรับมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน โดยเนิร์ดได้คัดมาจากหุ้นที่เคยติดสแกนมาแล้วของอาจารย์ทั้งสองนะคะ แล้วก็เป็นหุ้นที่เป็นตัวที่น่าสนใจด้วยนะ วันนี้เนิร์ดคัดมาทั้งหมด เก้า ตัว ซึ่งเป็นหุ้นที่วิ่งในวันจันทร์นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงต่อด้วย เพราะว่ามันหลุดแนวรับไปแล้วนั่นเอง แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าแนวรับที่เนิร์ดให้น่ะเป็นสำหรับคนที่เล่นสั้นๆนะ เป็นแนวรับคลื่นย่อยนั่นเองค่ะ ถ้าใครมีหุ้นพวกนี้อยู่นะคะ ต้องควรพิจารณานะคะในการคัดลอตออกไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีตัวไหนบ้างค่ะ
เรามาดูหุ้นที่หลุดโลกันวันนี้นะคะ เนิร์ดได้คัดมาทั้งหมด เก้า ตัว มาดูกันที่ตัวแรกเลยนะ โอ อาร์ ค่ะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะคะ โอ้โห หลังจากที่ไปทำหายได้ที่ สามสิบหกจุดห้า ตอนนี้ก็เฉยๆนะคะ ออกข้างแล้วก็หลุดโลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โลนะ ที่อาจารย์เคยให้ไว้นะคะ อยู่ตรงนี้เลย ที่แท่งนี้นะคะ ราคา ยี่สิบเก้าจุดห้า ตอนนี้ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า ถือว่าในคลื่นย่อย โอ อาร์ ตัวนี้เป็นขาลงแล้วนะคะ ถ้าใครมีตัวนี้เนี่ยก็ควรที่จะพิจารณาคัดออกมาก่อนได้นะคะ เนี่ยราคามีการลงเด้งลง เนี่ยนะคะ ไม่สามารถขึ้นไปที่ต้านได้ โอ้โห วาดเส้นสวยมาก <laughs> ทำไมอาจารย์วาดตรงจังเลย เออ ไม่เป็นไร อ่ะ เอาเป็นสีเหลือง พึบ เนี่ย ราคาไม่สามารถขึ้นไป test high ได้หรือว่าทะลุได้ แล้วราคาเนี่ยก็มีการออกข้างนะคะ สุดท้ายหลุด low แห่งนี้ ต่อไปก็อาจจะค่อยๆซึมลงซึมลงนะ จนไป test ที่ low เดิมอะค่ะ ตั้งแต่ที่เขาเข้าตลาดมาวันแรกก็ ยี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ ตัวถัดมาค่ะ จี พี เอส ซี อ่า ตัวนี้ก็หลุดแนวรับไปเช่นเดียวกันนะคะ ราคามีการลงเด้งลงเด้งลง เด้งลงนะคะ แล้วก็ขึ้นไปแต่ว่าไม่สามารถทะลุต้านได้ แล้วก็ลงต่อ แล้วก็เด้ง แล้วก็ลง หลุดแนวรับล่าสุดไปแล้วค่ะ แนวรับเขานะล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสองห้า ราคาตอนนี้ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดห้า นะคะ ในคลื่นย่อยก็ถือว่าเป็นการเสียทรงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่วางแผนเล่นคลื่นย่อยตัวนี้นะคะ ก็ควรที่จะคัดออกก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เสียทรงไปแล้วนั่นเอง เราไปดูตัวถัดไปกันเลยค่ะ เดลต้า โอ้โห หุ้นใหญ่หลุดโลไปแล้วจ้ะ ไฮนะคะ แปดร้อยสามสิบแปด ตอนนี้ลงมา สาม ร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วนะคะ ปิดเป็นแท่งแดงวันนี้ที่ราคา สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แนวรับนะคะ ล่าสุดเนี่ย ราคา อ่ะ เดี๋ยวเราจะวาดให้ดูกันนะคะ ลง เดี๋ยววาดไม่สวย ลง เด้ง ลง เด้ง ลง เด้ง แล้วก็ลง เนี่ย หลุดโลตรงเนี้ย ที่ราคา สี่ร้อยสอง ค่ะ ก็ถือว่าเสียทรงไปแล้วนะคะ สำหรับคลื่นย่อยของเดลต้า ใครที่ยังไม่คัดตอนนี้นะคะ แนวรับถัดไปก็ยังมีนะ ที่ราคา สามร้อยสี่สิบเอ็ด บาทค่ะ ก็มีโอกาสที่จะไปถึงนะเนี่ย โอเคค่ะ ตัวถัดไปนะคะ บีกริม บีกริม วันนี้เปิดแก็บลงซะด้วย แหม ปิดที่ราคา สี่สิบเจ็ด บาท แนวรับจริงๆของเขานะคะ แนวรับที่ไม่ควรหลุดแต่ก็หลุดไปแล้วนั่นแหละ อยู่ที่เนี่ยค่ะ สี่สิบแปด บาท แต่ก็วันนี้ก็ไปปิดที่ สี่สิบเจ็ด บาท ถือว่าหลุดแนวรับคลื่นย่อยไปแล้วนะคะ ใครที่วางแผนเล่นคลื่นย่อยนะคะ สำหรับคนเล่นคลื่นย่อย ตอนนี้ บีกิมเสียทรงแล้ว ก็ควรที่จะพิจารณาคัดออกมาก่อนได้นะคะ แล้วก็หาจังหวะเข้าเล่นใหม่ในจังหวะที่เขามีการขึ้นพักทะลุอย่างนี้นะคะ ตัวถัดไปนะคะ ซูเปอร์ โอ้โห ตัวนี้ก็เปิดแก็บลงเช่นเดียวกัน ราคาไปปิดที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ โอ้โห เหมือนตัวเมื่อกี้เลยอะ เหมือนบีกริมเลยนะคะ แนวรับที่ไม่ควรหลุดนะคะ โล ศูนย์จุดเก้าสอง ตอนนี้ไปที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เนี่ยนะคะ ราคามีการลงเด้งลง อ่ะ แล้วก็ลง แล้วก็เด้ง แล้วก็ลง เนี่ย หลุดแท่งนี้ไปแล้ว ที่ราคา ศูนย์จุดเก้าสอง นะคะ ตอนนี้ไป ศูนย์จุดเก้าศูนย์ กราฟก็เป็นขาลงในคลื่นย่อยชัดเจนค่ะ ถัดไปนะคะ มาดู ที เค เอ็น โอ้โห เห็นแท่งนี้แล้วแบบว่า นะ เขาทำอะไรกันอยู่ <laughs> ตอนนี้ราคา เก้าจุดเก้าห้า หลุดแนวรับไปแล้วจ้ะ แนวรับของเขานะคะ ล่าสุดแท่งนี้ที่ราคา สิบจุดสอง ตอนนี้หลุดไปแล้วนะ เนี่ย เดี๋ยวเนิร์ดวาดขึ้นย่อยให้ดู ราคามีการลง เด้ง ลง ขึ้นไป ถือว่าไม่เบรกนะคะ ไม่เบรก แล้วก็ลง หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้วแบบนี้นะคะ เป็นเทรนขาลงชัดเจนเลยในคลื่นย่อย ใครที่วางแผนเล่นระยะสั้นตัวนี้อยู่นะคะ ก็อาจจะพิจารณาคัดออกมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็รอแท่งกลับตัวเป็นขาขึ้นซะก่อน แล้วค่อยไปวางแผนเล่นกันใหม่นะคะ มาดูที่ ที โอ เอ ค่ะ ตอนนี้โลอยู่ที่ สามจุดสองศูนย์ นะคะ หลุดโลไปแล้ว หลังจากที่ราคามีการลงเด้งลงตรงเนี้ย เนี่ย หลุดไปแล้ว ชัดเจนเลย โลของเขานะคะอยู่ที่ สามสิบเอ็ อ็ดจุดห้าศูนย์ วันนี้ราคาไปปิดที่ สามสิบจุดสองห้า ถือว่าหลุดแล้วก็หลุดเป็นแท่งแดงยาวแบบนี้ด้วย ถือว่าทรงไม่สวยแล้วนะคะ ทั้งในคลื่นใหญ่แล้วก็ คลื่นย่อย ตัวถัดไปค่ะ โกคอน วันนี้ก็เปิดแก็บลงนะ หลุดแนวรับไปแล้ว เนื้อจะวาดคลื่นล่าสุดเลยนะคะ ราคามีการลงเด้งลง ลงเด้งลงจะเป็นคอนเซปต์ของรายการนี้นะคะ ส่วนขึ้นพักทะลุจะเป็น หุ้นเด่นรอบวันนะ ราคามีการลงเด้งลงนะคะ แล้วก็หลุดแนวรับไปเป็นที่เรียบร้อย แนวรับของเขานะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ตอนนี้ลงไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะ ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ถือว่าหลุดไปแล้ว เสียทรงแล้วนั่นเอง โอเค ไปดูตัวสุดท้ายกันเลยค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้โห ตัว บี ที เอส Gift นะคะ เนิร์ดมองว่าตรงนี้เป็นการทำ double top นะ ลงเด้งลงเด้งแล้วก็ลง เนี่ยมีการหลุด neckline นะคะ ที่แท่งเนี้ยที่ราคา สี่จุดเก้าสี่ นะคะ วันนี้ราคาไปปิดที่ สี่จุดเก้าศูนย์ หลุด neckline แบบนี้นะคะ ราคาเนี่ยเขามีโอกาสลงไปเรื่อยๆเลยนะ จนอาจจะไป test แนวรับในคลื่นใหญ่เลยนะ ที่ สี่จุดแปดศูนย์ แท่งนี้ค่ะ นี่ โอ้โห วาดไม่สวยมากเลยอะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับหุ้นที่เนิร์ดนำมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เป็นหุ้นที่หลุดแนวรับนะคะสำหรับใครที่มีหุ้นพวกนี้อยู่เนี่ยก็ควรที่จะพิจารณาวางแผนการเทรดของตัวเองให้ดีนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเนิร์ดก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆทุกคน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเราแล้วก็ดูรายการนี้กันด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปนะเนิร์ดมีเรื่องประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะสนับสนุนช่องของเรา เราก็มีช่องทางในการสมัครสมาชิกนะคะสำหรับคนที่สมัครกันเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะมีสิทธิพิเศษให้ค่ะ โดยมีหุ้นการบ้านให้ทุกอาทิตย์นะคะ แล้วก็มีไลฟ์ตอบคำถามของอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ ที่จะตอบคำถามทุกคำถามของเพื่อนๆเลยนะที่ถามกันเข้ามา ซึ่งจะมีทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะคะ จะเป็นการไลฟ์สดทั้งหมดเลย และสุดท้ายก็เป็นคลิปอัปเดต เซ็ต ห้าสิบ นะคะสำหรับคนที่เล่น ที เฟก อยู่นั่นเอง ใครสนใจก็สมัครสมาชิกกันได้เลยนะคะ แล้วก็เรื่องที่สองค่ะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ที่ต้องการจะฝึกอ่านกราฟเทคนิคอลทางช่องของเราก็มีอีบุ๊กสอนอ่านกราฟหุ้นมือใหม่นะคะ ใครที่อยากเริ่มต้นในการศึกษาเรื่องนี้ก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามได้เลยค่ะที่ ไลน์ แอท Money Hero ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเนิร์ดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ